สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมครับช่องบุญรอดดั้มTeamครับ วันนี้บุญรอดดั้มTeamพาท่านผู้ชมมาดู ที่เท งานจำเป็นครับงานจำเป็น รอบที่แล้วคงได้ดูกันนะครับว่าที่เราขุดที่ของเจ้าของ ที่เคยถมไว้แล้วก็เคลื่อนย้ายเอามาถมที่ใหม่ ดูหัวหน้าแม็กเอาต้นมะพร้าวออกให้เจ้าของเขา เนี่ยครับ ลงไปแล้วรอบหนึ่งซึ่งเป็นแบบว่า เจ้าของยังไม่พอใจอ่ะไม่ได้พอใจบุญรอดนะไม่พอใจตรงที่ว่า ยังไม่ได้ขนาด เฮ้ยจะล้มไปเลย เฮ้ย ดูจอนเดีย 5045D จะล้มต้นไม้ แต่ต้นขนาดนี้คงไม่เท่าไรหรอกนะ นี่เจ้าของไม่ใช่พอใจบุญรอดนะคือไม่พอใจปริมาณดินครับอยากได้เพิ่ม อีกรอบนี้ก็เลยกลับมา ยังคงหัวหน้าแม็กยังคงขับรถไถเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่รถไถของบุญรอดนะ รถไถของเจ้าของเขาเอ้า โยกไปเอ้าดันไป ล้มแล้วครับโอ้มันอยู่บนคันนา จะลงง่ายหน่อย นี่หัวหน้าแม็กดันดินเสยๆขึ้นมาเพื่อให้ ล้อนี่มันเชิดขึ้นบนจะได้ดันต้นไม้ล้มครับล้มไปแล้ว ล้มไปแล้วครับนี่ อ้าว อย่าไล่ดินอีก จะออกให้มันขาดเลยเอ้ย ถ้ามึงลงไปข้างล่างนี่ซวยเลยนะ หกล้อก็ดึงขึ้นไม่ได้นะมีแต่เอาแมคโครมาเอานะ เจ้าของบอกพอเลยพอเลยอย่าไปอย่าไปเสี่ยง ลงไปในน้ำนี่จมบุ๊บเลยนะ นี่เสาก็มาเตรียมไว้แล้วครับ ได้ฤกษ์ยกบ้านวันที่19 ขุดหลุม 23เอา เสาลงหลุม เอาดันเข้าไปอันไหนไม่เกะกะเศษไม้เศษมือเอาดันเข้าไป มันจะได้โล่งๆ ถูกใจเจ้าของเขาไหมขนาดนี้ นี่ครับให้ดูก่อน ถ้าคนไหนได้ติดตามบ่อจำเป็นหรือที่จำเป็นจะเป็นที่เทจำเป็นคงรู้นะครับว่าตรงนี้ ข้างล่างมันน่วมขนาดไหน รถหกล้อยังติดรถไถก็ติด ช่วงมาแรก นี่มาอีกรอบหนึ่งรอบสอง รอบนี้คงจะ พอใจแล้วนะ มองดูแล้วคงจะพอใจนะคงจะทำบ้านได้แล้ว คนอะไรไม่รู้ได้เลิก ปลูกบ้านหน้าฝน อ่ะไม่เป็นไร เลิกแต่ละคนดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน หลวงพ่อบอกแล้วให้เลิกดียามนี้ก็ทำไงมันไม่มีดินก็ต้องเอาดินของเจ้าของนี่แหละ เผื่ออะไรชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงเผื่อจะมีสิ่งดีๆเข้ามา แล้วแต่ความเชื่อนะครับ บุญรอดเป็นแผนกบริการรับใช้อยู่แล้ว ได้เงินอยู่แล้วทำหมดครับ ทำทุกอย่าง ขอให้ได้เงิน ขอให้ได้เงิน ได้เงินในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าได้เงินในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อ่ะปรับปะ พอใจไหมขนาดนี้สูงขนาดนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะ ว่าหลังจากทิ้งไป3 วันแล้ว4 วันแล้ว เป็นยังไง ถอยขึ้นได้ไหม ถอยไปได้ไกลไหมหรือว่าจะมาหนืดติดตรงนี้อีกเหมือนเดิมเดี๋ยวเราคอยติดตามชมนะครับ โอ้ รถมอไซค์มาจอดกันเยอะแยะแท้ไปไหนกันหมดท่านผู้ชมเนี่ย อ๋อไปนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ อ่ะเดี๋ยวเรารอรถหกล้อมานะช่วงนี้หัวหน้าแม็กก็ปรับรอไปก่อน อ่ะมาแล้วครับเสียทูล เป็นคันแรกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสิ ว่าจะถอยถึงที่หัวหน้าแม็ก ยืนหรือเปล่า นี่คนขับรถไถเขาจะรู้ ว่าตรงไหน ขาดตรงไหนเสริม ดูออก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับแต่ละคัน แล้วทีพอเททีเดียว4คันแล้วก็ดันทีเดียวครับ ดันทันอยู่หัวหน้าแม็กว่า อ่ะบางลุยก็มาแล้วครับ เอาถอยแล้วครับจะแป๊ดไหม นี่เครื่อง195ทางนั้น ล็อกกี้ฮะบุญรอดมีแต่ล็อกกี้ โอ้โหโอ้โหเอ้ย จะตกนะ ตกไปสวยเลยนะ ถูกใจเลยนั่งคุยกับเจ้าของที่ เนี่ยแหละ จะนั่งหน้ารถไปเขา ไอ้ แม็กไม่โบกให้เขาขึ้นหน้ารถด้วยอ่ะ อ๋ออย่าไปกับลูกก็ได้ จะไปซื้อกาแฟมาครับมาชงให้กับท่านผู้ชม กองเชียร์เราอยู่ด้านหลังนี่ ดูคันนี้ฮะ ถอยมาถอยมา พอ ผ่านไปแล้ว2 คัน ทุกวันนี้ประชากรก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ คนก็เริ่มออกมาทำบ้านครับอยู่ในทุ่งในท่ากันขยายออกมาเรื่อยๆครับนี่ผมจากนี่เข้าหมู่บ้านก็ประมาณ500 เมตรนะ เข้าหมู่บ้านนะนี่ประชากร ทุกวันนี้จะเริ่มเยอะคนก็เริ่มออกมาทำการปลูกบ้านตามทุ่งนากันแล้วฮะ อีกสักหน่อยก็ห่างจากนี่ไปประมาณ100 เมตรก็มีอีกหลังหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าหลังนี้หลังเดียวเนี่ยคนก็เริ่ม ขยายมาอยู่ข้างนอกแล้วครับ ประชากรเยอะ เดี๋ยวเรามาดูอีก2 คันครับ โอ้ได้ยินเสียงรถเกี่ยวข้าวอ้าวแถวนี้ข้าวสุกก็เลย อยู่หลังป่าอ้อยนี่แหละ เดี๋ยวบุญรอดค่อยไปดูที่ลงกันครับ เอาไม้ข้าวสุกไวแท้ หัวหน้าแม็กกำลังจะมา เอาเสานี่ขึ้นครับมันเกะกะ เพราะว่าตรงเสานี่จะต้องถมนะ เดี๋ยวต้องพอดีแหละใช้หางแบบนี้อย่ายกใส่หางข้างหลังนี่ไปก็ได้ นี่นะ เอาคอไว้ข้างหลังเลย กำลังปรับก่อนครับ จะได้ไม่ต้องยกขึ้นสูงเอาต่ำๆง่ายๆ โอ้ หัวหน้าแม็กจะเอาช้อนเลยฮะ ไม่ต้องใช้คนฮะ โอ้ไอ้ทีแรกผมก็นึกว่าเอาไปจอด แล้วจะให้คนยกขึ้นไม่เอาครับจะเอาช้อนเลย เอาข้างหลังอะหางอะช้อนเสาขึ้นเลยเดี๋ยวมาดูที่ว่าจะทำได้ไหม นี่ ไอเราก็นึกว่าจะทำไว้เพื่อนึกว่าเอารถไปจอดข้างล่างนี่เอาช้อนเลย ดูครับ และตอนลงล่ะ เอ้ยมันสูงไป สูงไปต้องถากออกอีก นี่ฮะ ดูมันสมองของหัวหน้าแม็กนี่ผมยังคิดไม่ออกเลย อ่านเกมได้ก่อนผมอีก อ่ะช้อนแล้วข้างล่างช้อนได้แล้ว อ่ะ ถอยไปแล้วครับถอยไปแล้ว นี่ นี่โอ้โห หัวสมอง นี่ครับ ไม่ต้องเปลืองคน มีเครื่องทุนแรง เข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีก โอ้แม็กระวังเด้อหักมาต้นหนึ่งต้นหลายร้อยนะ นี่ ค่อยๆค่อยๆ อ่ะได้แล้วครับ เอาไปทีละน้อยอ้าวอ้าว หักมาสวยเลยนะ นู่นเห็นไหม ดีไม่ต้องใช้คน มีเครื่องทุ่นแรง ไปถึงก็ไปวางไว้แล้วก็ดึงออกมาโอ้ง่ายๆ ไอเราที่แรกก็นึกว่าจะใช้คนยก เอานี่ เอาให้ถูกใจเลยตรงไหนก็วางไป อีก วางแล้ว มีเครื่องทุ่นแรง ลากไป ต้องหาคนช่วยดันไว้ ไปไปไป นี่ฮะ ได้แล้ว มันสมองหัวหน้าแม็กนี่สุดยอดเลย อ่ะมากันแล้วครับหกล้อหัวหน้าแม็กก็คงยกเสา รอบนี้คงเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับนี่ ทางนี้ก็วางไว้ นู่น มุมนู้นก็วางไว้ อ่ะ ใช้รถให้เป็นประโยชน์ครับ อ่ะเรามาดูน้องนัดสิ ว่าจะถอยถึงที่ไหมวันนี้ เมื่อตอนที่ไปเอาดินเนี่ยเหยียบ ชักเริ่มเหยียบหน่อยแล้วครับเอากิ่งไม้กิ่งไม้แถบซ้ายนะ กระจกนะกระจกมองข้างนะ เสียบเอาไว้ล่ะอ้าว ผิดเหลี่ยมครับผิดเหลี่ยม โยกหน้าใหม่แล้วถอยใหม่ฮะ เดี๋ยวเราให้บักตอซูโม่ไปก่อน อ่ะต้องเดินหน้าไปใหม่ ถอยไปอีกถอยอีกถอยอีก ไปอีกอีก ดินชักเริ่มแน่นขึ้นแล้วครับ นี่ ยกดำแล้วฮะ ไปก็เหลืออีกไม่กี่เที่ยวนะ ข้างบนนี่ถามหัวหน้าแม็กแล้วว่า จะเสริมประมาณ 2-3 เที่ยว แล้วก็ลงข้างหน้าอีกสักหน่อยหนึ่ง ก็อยู่ประมาณอีก15เที่ยวครับก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ครับงานนี้ สงสัยจะได้กลับบ้านตะวันหน่อย นี่ ประมาณอีก15เที่ยวนะบุญรอดกะคาดคะเนไว้ บักต่อถอยมาแล้วครับนี่ คนมืออาชีพก็จะขับเร็วหน่อย คนมือสมัครหัดเล่นก็ไปเรื่อยๆครับนู่น ดูบักต่อถอยมาครับ อ้าวพอ นี่ก็ผมพามาดูที่เทจำเป็น ให้ FC ให้เพื่อนๆชาว YouTube ได้ดูกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ บุญรอดขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มTeam สวัสดีครับ